โอ้โหตัวนี้คำรามเหมือนท้องร้องเลยนะครับดูเสียงซะก่อนนะครับ โอ้โห พอเดินมาใกล้ๆแล้วร้องเลยนะครับ อะไรนะ น้องภูมิเรียกให้ไปดูตัวนู้นแล้วครับ
ไอ้ตัวนี้โคตรงามอ่ะนึกว่าของปลอม
นี่นะครับตัวนี้สไปโนซอรัสครับตัวนี้ ฮะ น้องภูมิอยากให้เพื่อนๆมาดูตัวนี้ครับมันมีเขาใหญ่มากนะครับนี่ตัวนี้นะครับ โอ้โห ตัวนี้ก็ ชื่อว่าไทรเซราทอปนะครับ เขาใหญ่มาก
แม่ภูมิ
โอ้โห มาเจอตัวในกรงอีกแล้วนะครับนี่ แม่ฟักไข่อยู่ในกรงนะครับเป็นไดโนเสาร์เด็กนะครับตัวไหนตัวไหน โอ้โหตัวนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ในไข่นะครับเนี่ย มันออกจากไข่นะครับ นั่นเอาลงไปในไข่แล้ว เอาขึ้นมาอีกแล้ว เอาละครับน้องภูมิ งงเลยครับตะลึงเลยครับ นี่ โอ้โห ตัวนี้นะครับมีหนามอยู่ข้างหลังนะครับ ฟันคมมากเลยดูท่าทางนะครับมีตาสีส้มนะครับนี่ อันนี้เป็นไดโนเสาร์เด็กๆเนี่ยอย่างเงี้ยซื้อไปไว้ในสนามให้ เอาไป ปากตรงปากเป็นสีน้ำเงินสีฟ้านะครับนี่โอ้ฟันเยอะมากนะครับตัวนี้ ชื่อว่าคอนคาวเวนเตอร์นะครับนี่ความยาว6 เมตรนะครับตัวนี้โอ้ แอบอยู่ตรงต้นหมากนี่เอง ตัวนี้เป็นเพื่อนกับน้องภูมิเหรอครับนี่ตัวนี้น้องภูมิกล้าจับด้วย นี่นะครับตัวนี้นะครับ ชื่อว่าเมกาโลซอรัสนะครับความยาว 8.5 เมตรนะครับ นี่นะครับ
คือความ
ครับ ตัวไหน ฮะตัวนี้ทำไงนะตัวเนี้ย โอ้โห นี่ครับ ตัวนี้มีปีกนะครับ โอ้โหอยู่ข้างๆกันตัวนี้ก็ ร้องใหญ่เลยนะครับนี่